สบายดีพี่น้อง เฮาสิไปหาลักอันค้ำเสาไผ่พี่น้องเอ้ย แต่มาเจออีมดกับแม่มัน อีมดกับแม่มดแม่นบ่มด มดกับแม่มดสิไปหาขุดจิหล่อ
ลูกตุ่มต้น
ทุญานะแม่
หนู
ทุญานะแม่ อีหมูพนงส่งปีนโอ้ยพี่ สบายดี
ทุย่าแม่ลูกอ่ะ
โอ้ ถูยา หมูเห็ดหมูหมูสบายดีบ่ลุงหมู
ตาตาจีตาลุงแดะ
อืม ลีลาเพิ่นแอะ บ่แม่นเลิกทดสอบโพธิสู ได้ติ น่าใช่เอาแกงกินกระป่นอันไปป่นกินกับอันต้มหน่อไม้ มาหาขุดพี่น้องพอสิมาคำสาพายังตัดเสาอยู่ แน่ดิควายนี่
หมดแดงเอ้ย
คือควายน้อยแถมสิใหญ่อยู่
มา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 บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ซ้ำบอกเขามันไปไปเดี๋ยวแหละ ได้ผู้ฮูมัน <laughs> หลานอยากไปนำได้ซื้อผ้าให้ลุง
แม่จะเอารถไปจอดมาเที่ยงลุงก่อน
แบกมาแบกมา เห็นได้ร้านทั้งร้านทั้งลูก
เดี๋ยวมึงจะแล่นเดี๋ยวมึงซื้อผ้านะ
อย่าแล่นชิลมกูผ้านะ
มาหมดมา
ไปให้แม่มึงไม่หมด ไปไว้ บึ๋ง
ไหน
อืมอืม
มามามา
เอาคันจ้องใช่บ่นี่เอาเอาเอาหีไปไว้ บึ๋ง อืม <laughs>
เจ๊
มึงสิไปนำปลาลับบ่ สุจิรอ สิไปนำกูบ่อย่างไงคมคือใส่ตัวเองผ่านนะโอ้ย เจ้าบ่แบกขี่รถบ่ เป็นหยังสิบ่ได้
ไปเอาน้องให้ป้าไปยัง ป้าจะคุดที่รอ
ไปเอาอีหมดให้ปลาลับไป
ไปป้า
สิไปบ่ อามากันไปนะผ่านนะ เออบ่อยากไปแล้วก็อย่าอย่างไงใส่ตัวเองผ่านนะยังว่า อืม ไปหอดทางนะจังเอาไม้ไปก่อนแล้วให้เด็กน้อยไปตำลังคอยสิกระบักเด็กน้อยบัดนี้ เป้ากับพันปันโอ้ยเดียวผ่านนะเดียว ไปพี่น้องไป เพื่อนพ่อลูกหกพี่น้อง โอ้เพื่อนพ่อลูกหกลูกเจ็ด ตั้งเสาขึ้นก่อแอว ไว้ที่เดิม น้องกำแพงบ้านเขาเจ้า ถือดีๆเด้อเสียมมาเด้อ ยับออกสมัยพ่อนะ นักบ่นะ
ยักออก
โอ้ยเบาๆหนึ่งกะ สิไปรักได้ก่อน มามาขี่น้ำคอยนี่ไปส่งคอยอยากสิมาเด็กหน่อยไป ถ่ายนี่เด้อเดียวเด้อเจ้านายป้ามาเอาเด้อ หมูถ่ายนี่แล้วมาขึ้น ได้ไปยังสิบ่ได้ ไปไป <laughs> ป้าลงแหงอีกเนาะพี่น้อง พ้นเตือตกมาพอดีฮ้อน
มาเดียวมามามาเสียมเดียว
ว้าวไผลูก
เห็นแล้วลูก
ลุงทองแยง เห็ดยังลูกเคยบ่รอนนะก็เดียว จักได้ <laughs> ลูกเคยไอเดียใช่ไหมเป็นลูกเคยลุงทองแยง เห็นบอกลูกสาวเราสอนวันงามบ่เดียวมักบ่ ฮะเอาให้ลุงเสียมนะ
ดินห้าหน้า
ขุดอยู่เฮ้ยหรือคำเลย บ่ขุดบ่ มาซอยกัน
มามาขึ้น
จับนะแม่
จำได้
เออเด้ออย่าพาอย่าพา อย่าพาอย่าพาอย่าพามันถึงมือนี่นะ
เออก็ไม่ถือหรอก
เจ้าก็เอาตู้ตีนมันนะเข้า
เออ เพราะ มันมันอันนี้คุ้งอันนี้ได้เฮ้ย มันคุ้งโน้ตอันนี้ได้เอ้ยจะพยายามมันอันเต็มใช่ไหมเขา
อ่ะ พยายามที่จะไพ่เขาตี
บ่บ่
เอาพญาเอาออกอยู่
เดี๋ยวพ่อ โอ้ยต้องเอาเขาใหม่แล้วนี่นะมันถือแค่ไฟเขา
เอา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 ออกอ่านสาวไพ่อันนั้นนะ
เอาขึ้นเทิงคุณเนาะ อือเอา
บ่บ่ขึ้นเทิงมันบ่อยู่ดอก
ไหนแล้วนี่
มันบ่อยู่
เอาขึ้นลูกลงหลุมนี้
เอาลงลุ่มสาวไฟสายไฟคันนี้ เอาลงลุ่มมันนี่นี่นี่ลุ่ม ลุ่มตะปูนะเห็นบ่เออ เอออันยักเข้ามาบัดนี้ ขับไปโยก
อันนี้มันแม่นดักเฮาเลย ดักของเฮาอยู่นะ
ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
ที่ไหนนะ
ปะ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 
บ่นุเอาเอาเอา
เพราะว่าเพราะว่ามาทางนี้ค่ะ
มาเดียวมา
น้อง ดูโดเต็มนุ
เออดูห้องยัง
น้องอีเลลูดเดินนะ
จำ
มันเป็นอะไร
อาจจะมาขึ้นสับนะ ขึ้นเด้อ เจ้านั่นง่ายแบบนี้เลย มันสบายง่ายแค่นี้เนี่ย เอาปะ
อย่าเข้ามาใกล้เลยตี้ ไปให้มันเห็นมาสองคน ล่มเด้อ แล้วบ่บัดนี้นะ
เตะฉัน เตะฉันนี่
อืม มา
ได้ได้ได้ตัวนู้นหนูดู
เดี๋ยวพาข้าวต้มขนม
กูรู้ดักตัวนั่นในตัวคน
พี่ทันทีบังคับออกมาอยู่ทางนอกพี่ไปตากล้อง ตัวได้อีกคนนะ
ตัวแรกตรงเรา
ก็ตัวนี้แล้วตัวของเฮา
แม่ได้ตัวตัวไหนมาเปลี่ยนเสาไฟ
มัน บ่แม่นมันขาดแล้วบ่ทางเอวมันน่ะ
ไหน มันตีนนี่นะ
เอว เออ
ปนุจะพูดติ
บ่ขาดตัวนี้
ฮะ
โอ้
ตอนนั้นเขามาเปลี่ยนเสามาเปลี่ยนเสาไฟ
ตัวน่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้มันลงแห้ง
มันไฟ
บ่มีเงินซื้อเสาเล็กพี่น้องเอ้ยเสาละเท่าไรบุ
ตัว นั้นน่ะ
เท้าเสาเท่าไรเกย ห้าหกร้อยพุ่นเนาะ ร้อย
โน่ฮะเดโน่
นี่ฮอดแล้วตัวแลนผู้ ออกไปจักสิแม่นจักเสา
โน่
ฮึ แล้วบ่ตัวนี้
ดอลา
ซุม
ดัน ดัน
ไปสิพาไปขี่สิอันไปส่งชุมเจ้าอยู่พุ่นเดี๋ยวสิกลับมาพอไป เสาได้จ้อย
งานไปก่อนไป
รถบ่น้ำมัน
สิซ้ายได้เลยสบายดีเด้อพี่น้อง
ฮัก
เห็นไหมมันมันหักเลยบ่นี่นะ
ฮัก เอามาดูเสียมาเสียมาก่อนป้า
เอาตัวนี้ไปค้ำตัวนั้นได้บ่
ทำจะได้
เอาตัวสันนี้ไปค้ำตัวนั้นไว้ มันออกแห้งก็โมอ้ามันขีดสายไฟเขาออกพร้อมแน่นะจ้อย
ทำตัวตัวไหน เออก็เห็นอยู่หรอก ตัวนี้นี่มันฮักนี่ได้นี่นะ แล้วพออยากเอารถมาแล้วง่อยนี่ล่ะเพิ่นไปที่สิ อันนี้สิอยู่นี่สิบควิดเลยบ่นี่นะ ฮะ
ข้ามขึ้นลงมามันก็ง่ายขึ้นเลยมันบ่
ง่ายแล้ว
โหลดเด้อลูกเด้ออย่าออกมาเด้อ อยู่หัน เจ้าเส้นได้ต่อ หาวิธีแก้ไขก่อนพี่น้อง
มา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 
จับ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 เพียงเพียงจับเพียงเพียง
ฮอดฮอดเดือดโน่
ลูกพ่อเฮ้ย คอยจับอยู่ขึ้นมานี่
บ่บ่ คือคือ บ่มันอันนี้
ฮอดฮอ
มันถึกสายไฟเขาเนี่ยยับขึ้น ยับขึ้นเออยับยับเข้ามาเสา ยับเข้ามาอีก เดี๋ยวเด้อเพื่อเสียงขึ้นเด้อ
ฮอดฮอโนเดียว โนหนุ่มแต่ฮอ
มันหยุดหยุดลงได้เลยมันติดความหัก
หนุ่มแต่ฮอ
มัน ความหมายในตีนมันนะอยู่บนเก้าตูดอันนี้มันลง
เอาเอาไป
ฮอดฮอ
อยู่ไหล
ไผมากูปิดเลย
แล้วแต่ซ้ำนี่เฮ้ย
นะ
แล้วแต่ซ้ำนี่
บ่ไผมาปิดป่ะ
บ่
โอ้ย แล้วแต่ซ้ำนี่ โอ้ยก็โอ้ย โอ้ตกใจ
มันจะบ่มาเฮ็ดกับผักสูงเนาะ บ่ได้บัวลงบัวลงได้
โอ้โหยัง จับมันรักนะ
จับตัวนี้คือรักไฟ
รักนี่มันเล่นลงให้มันมาสั่งลงมาแล้ว
น้า
อยู่หันอยู่หันรถจักรมาเด้ออยู่หันเด้อ
คันเก่าอีกแล้ว
อย่าแล่นออกมาได้ลูก
เต่าเต่าอีกแล้
ตกลงลงได้หรือเปล่าขึ้นนี่บ่
ว
เจ้าคือบ่ง่ายขึ้นเจ้าคืองมลงแล้วนี่ค่ะ
งานได้แล้ว
ง่ายบ่ได้บ่
งาน
เห็นแล้ว
เท้า ปลายมันน่ะบ่ฮักเลย คือปวกขึ้นเลย
เพราะมันต่ำนึงมามันก็ต่ำเสาไฟสายไฟเขาเลย
อ่ะ
อืมอืม เอาบ่ เดี๋ยวแล้ว
มันเปลี่ยนนี่เลย
ประมาณนี้
อืมยังแจกคน
จะโตตูกู
โอ้ยลูกพ่อนี่แกเสื้อ ได้เลยเหอะได้เลย
ไหนบ่
ตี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 
ให้มันเที่ยงไหมกับบ่เที่ยงแล้วว่ะ
เอาพอตั้งกูสิมาถ่ายเอาป้าเบิ้งสิค่ะไปเอากล้อง ยังเกย
ที่บ่พ่ออีรักนี่เหรอ ที่ผ่า
ตั้งแต่พี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เศร้าดินกูแหละ เศร้าปลายก็รัก คำบกลัวอีก ก็วันนี้แต่เศร้าไพ่เขาได้แหละพอ เป็นสรุป ยังเฮ้ย รักเขาบ่เออรักเขาผู้รักเฮา
เขา
เขารักเขาลงกับซ้ายเฮาขาดได้อฮะ รักของไพ่แหละเขาคือบ่เห็นมาค้ำเนาะ
อย่าไปนะอย่าไปนะ
พ่อบ่
ไปข้ามรักนะมัน
คำรักนั่น
ได้แล้วสนิ
ยัง ยังไปปะ อามาตัวหน่อยนะมาเด้อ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  โอ้ยลูกพ่อป้ากะโตไป หมู หมูเอาเสือเอาเสือละนุ่งหมูไว้ไว้สิล่มเจ็บด้วยนะ
เบื้องของเขารักข้าม
<laughs> ส่งพี่น้องใส่ตู้ซักผ้าประมาณเดือนปลาย เบิ่งหัวส่งนะร้อย หัวส่งงานเบิดจนนี่จนได้เอายางหัดเอา
ได้จ้า
<laughs> จอยมีเสืออีกแล้วจอย อย่าไปจองมันไม่ใช่ล่มทับนะ โอ้พี่น้องเอ้ยจะฉีดอะไร
บ่ได้การพูด
พระชิดามานั่นได้กันได้เลยพี่น้องยอมหับ
อยากแก้เดียวหมดเลย
ก็บริมีแต่เฮาที่รักไพ่อันนี้ก็
เดี๋ยวสแกน
งบเศรษฐกิจ
มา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 
ตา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 เดียว